สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <coughs> คือว่าวันนี้ผมก็จะมา หาคนครับที่ต้อง หาคนที่ต้องมาเป็นสมาชิกใน DCG นะครับ คือว่า คือว่าต้องหาคนที่แบบว่าสามารถวาดรูปได้หรือว่าคนที่หาเกมมันๆได้อะไรพวกนี้ครับ ผมผมต้องการคนพวกนี้ครับ ถ้าเกิดใครสนใจที่อยากอยากจะเป็นจะเป็นทีมงานในกลุ่มผมนะครับ ก็มาแอดได้ที่นี่ครับนี่ นะตรง YouTube นะเดี๋ยวจะเอาไว้ไว้ให้ แล้วก็ ส่วนใครที่อยากสนใจที่จะเป็นทีมงานก็ ใน อยากจะเจอใน Facebook ก็นี่ครับ Facebook ผมก็นี่ เดี๋ยววะ L L L รูปเลิฟสักทีสักทุน ก็ไม่มีอะไรครับ ผมแค่อยากได้ทีมงานที่แบบว่าสามารถวาดรูปได้หรือว่า อะไรวะหรือว่าหาเกมมันๆให้พวกผมเล่นได้ครับงั้นก็ขอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งจบอะไรวะ ฉันยังโหลดไม่เสร็จ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ดูสิใครมา dislike คลิปกูมา